สวัสดีครับทุกคน คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาชม เข้ามาฟังนะฮะต้องใช้คำว่าเข้ามาฟัง ใน Live Talk นะครับ วันนี้ก็มีคนทยอยเข้ามาในกลุ่ม เพื่อมาฟัง ความรู้นะครับ เป็นทั้งความรู้ที่เป็นแบบทั้งศาสตร์และศิลป์ในการอยู่กับ ลูกวัยรุ่นรวมถึงความสัมพันธ์อื่นๆในครอบครัวของเราด้วยนะครับ อย่างที่หลายคนน่าจะติดตามกันมาเรื่อยๆก็ น่าจะเข้าใจกันดีว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ มีบางมุมแค่ของการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะครับ มันยังมีมุมของ การอยู่กันเป็นครอบครัวบางความรู้บางเนื้อหาที่เอามาคุยกันก็สามารถใช้ได้ทั้ง ทั้งในมุมของสามีภรรยาพ่อแม่เลยเลยนะครับรวมถึงความสัมพันธ์อื่นๆในบ้านเราด้วย วันนี้เนี่ยผม คุยเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่นโดยเฉพาะเลย หัวข้อนะจริงๆต้องสืบเนื่องจากที่เมื่อเช้านี้ผม พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ผมลงบทความหนึ่งใน Facebook Page นะครับว่า เป็นข้อความที่ยาวมากนะฮะเดี๋ยวจะลองอ่านให้ฟังดู วันนี้จะขยาย ที่เมื่อเช้า ได้มีโอกาส แบ่งปันความรู้นั้นไปวันนี้เราจะเอาความรู้ มาขยายกันนะครับลงมาแจกแจงเลยว่าอืมมันเป็นยังไงบ้าง เมื่อเช้านี้ผมลง บทความที่ว่า บางสิ่งบางเรื่องที่เราเคร่งเครียดกับลูกวัยรุ่น เมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับวันเวลาผ่านไปนานเลย ห้าปีสิบปีเมื่อผ่านช่วงวัยรุ่นไปแล้วเนี่ย พอมองย้อนกลับมาเราอาจจะค้นพบนะครับว่า เรื่องที่เราเคยโฟกัส หรือเคร่งเครียดเคร่งครัดกับลูก มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น พ่อแม่ที่รู้ทันหรือเรียนรู้จากครอบครัวอื่นๆด้วย จะรู้ว่าต้องโฟกัสอะไรแล้วก็ไม่โฟกัสอะไร เขาจะไม่หยิบมาถือเอาไว้ทุกเรื่อง แต่พ่อแม่ส่วนใหญ่แน่นอนว่า อาจจะหลงเข้าใจว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวลูกของเรานะ มันเป็นเรื่องสำคัญไปซะหมดเลย และนั่นน่ะคือสิ่งที่ทำให้พวกเขา ทุกข์ทรมาน นี่คือบทความที่ผมเขียนเมื่อเช้า วันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอืม น่าจะเอาตัวเนี้ยมาคุยว่า แล้วมันมีเรื่องอะไรบ้างที่เมื่อเวลามันผ่านไปแล้วมันไม่ได้สำคัญขนาด ขนาดนั้น ผมอยากเอาเรื่องเนี้ยมาคุย ก็เลยถอดบทเรียนจากที่ตัวเองเจอ คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน ก็ ฟังหูไว้หูนะครับ ก็ฟังหูไว้หู ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไลฟ์ทอล์คค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ค้นพบว่าเออมันมีทั้งหมดประมาณห้าเรื่องนะ ประมาณสี่ สี่ห้าเรื่องเนี่ยแหละ ที่ ที่พ่อแม่ส่วนใหญ่จะโฟกัสมากๆ หรือเคร่งเครียด เคร่งครัด พูดง่ายๆก็คือแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก คอขาดบาดตาย เราให้ความสำคัญจน วันหนึ่งเมื่อเวลามันผ่านไปนานๆเข้าเรากลับมามองอีกครั้ง ส่วนใหญ่จะรู้สึกว่า เออเฮ้ย <laughs> มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น มันอาจจะสำคัญ แต่ไม่ได้สำคัญมากขนาดที่เราจะต้อง เสียสุขภาพ กายและใจ เพื่อไป โฟกัสมัน ข้อที่หนึ่ง นะฮะ เกรด เกรดในสมุดพกเนี่ยแหละของลูกอ่ะ พ่อแม่หลายคนนะ ผมเคยเห็น เขาเสียสุขภาพจิต แล้วก็ เสียความสุขในบ้าน เสียความสัมพันธ์นะ เพียงเพราะว่า ไปโฟกัสเรื่องของเกรด จริงๆต้องบอกก่อนว่า เกรดมันอาจจะสำคัญในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เมื่อผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำคัญมาก ขนาดเท่ากับที่เราคิดก็ได้ อันนี้ต้อง ขออนุญาตบอกก่อน แล้วออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ให้ลูกของคุณตั้งใจเรียน หรือไม่ได้ให้ลูกของคุณไป สนใจเรื่องของการเรียนการศึกษานะ ครอบครัวที่ ลูกเรียนดีตั้งใจเรียน อันนี้คุณได้บารมีที่ดีมาก คุณ มันไม่มีใครทำหรอก มันมีแต่ตัวคุณทำมาในวันที่คุณไม่รู้ตัว คุณทำสิ่งดีๆเรื่องนี้มา คุณก็ได้ลูกที่ดีในมุมของการเรียน ซึ่งก็เป็นที่ น่าชื่นชมแล้วก็โฟกัสเขาต่อไป หมายถึงว่า ให้ให้พลังให้แนวคิด พาเขาไป สนับสนุนในเรื่องที่เขาทำได้ดี แล้วก็พาไปเปิดโอกาสในเรื่องที่เขาอาจจะทำไม่ได้ดีนักด้วย แต่ขณะเดียวกันครอบครัวส่วนใหญ่ที่อาจจะลูกไม่ได้ตั้งใจเรียน หรือช่วงหลังลูกไม่เห็นคุณค่าของการเรียน เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาไม่ได้ผิดอะไร เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เวลาในการไปหาสิ่งดีๆที่เขาทำ ที่เขาทำได้นอกเหนือจากการเรียนนอกเหนือจากเกรด บางคนได้เกรดดี ก็โฟกัสเรื่องเกรด แล้วก็โฟกัสเรื่องอื่นที่ทำได้ไม่ดี บางคนได้เกรดไม่ดี ก็ไปโฟกัสเรื่องที่ เขาอาจจะทำได้ดีเรื่องอื่นๆ เราต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว นะ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะค้นพบว่า เกรด อันเนี้ยมันไม่ได้ออกจากปากผมอะเนาะ มันมีคำที่ออกจากปากคุณแม่บางท่านที่ เมื่อวันที่ลูกผ่านมาเรียนจบมหาลัยได้งานทำ ก็มาค้นพบว่าเออบางทีเกรดที่เขาเคยโฟกัสในวัย ตอนที่ลูกเป็นวัยรุ่น มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่เขาดันเอาสิ่งที่สำคัญกว่าเกรดมาแลกก็คือความสัมพันธ์ หรือสุขภาพจิต ของเราทั้งคู่ สิ่งที่สำคัญกว่าเกรดมีเยอะมากเช่น passion วินัย เป้าหมาย มี แล้วคำว่าเป้าหมายเนี่ยคนส่วนใหญ่พ่อแม่อย่างเราจะชอบคิดว่ามันพูดถึงเป้าหมายเรื่องการเรียนนะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเรียนนะเป้าหมายเรื่องการเรียนเป็นแค่ หนึ่งส่วนสี่ ขององค์ประกอบทั้งหมดในชีวิตมนุษย์ถ้าพูดถึงด้านเป้าหมาย ถูกไหม การที่ลูกคุณเกรดไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลายเป็นคนไม่ดีหรือประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ได้อันเนี้ยไม่ต้องพูดเยอะเลยข้อแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนมีแนวคิด แล้วก็ที่ดีกว่าผมซะอีกนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วเกรดดีก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเขาจะใช้ชีวิตเป็นหรือเกรดแย่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะเป็นคนแย่หรือไม่ผ่านหรือไม่ประสบความสำเร็จถูกไหม เนี่ยคือข้อแรกเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่รู้ ดังนั้นเราไปข้อสอง สาม สี่ ห้ากันเลยดีกว่า ผมถอดบทเรียนมาว่าเออมันมีบางข้อที่คนส่วนใหญ่คิดไม่ถึงจริงๆว่า เมื่อวันเวลามันผ่านไปบางสิ่งที่เราเคยเคร่งครัดกับลูกหรือโฟกัสมาก เราเคย เคร่งเครียด ปรากฏว่าสิ่งนั้นก็อาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ข้อที่สอง บุคลิกภายนอกครับ ข้อนี้หลายคนต้องต้องแบบ มีเถียงกันในใจบ้างอ่ะคือผมคนหนึ่งก็เข้าใจดีว่า เออ คือมันก็มีจิตวิทยาข้อหนึ่งที่ชัดเจนอะนะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกตัดสิน มักจะตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรกดังนั้นมันเลยมีเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของภาพพจน์เรื่องของ การพยายามแต่งตัวดีๆ พยายามแบบ ดูดีนะเวลาที่เราทำธุรกิจอะไรก็ตามหลายคนสังเกตเห็นในโลกออนไลน์เนี่ย จะต้องแต่งตัวให้ดีไว้ก่อน ใช้ของหรูของแพงเด็กวัยรุ่นหลายคนก็รับวัฒนธรรม แล้วก็แนวคิด ข้อนี้มา มาเยอะมากนะครับแต่ก็มันไม่ได้ผิดอะไรเพราะมันเป็นความจริงจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่เราเองอาจจะต้องรู้ก็คือว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ มักจะไปโฟกัสที่การแต่งตัวของลูกตอนที่เราเป็นตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะอืม โอ้ทำไมไว้ผมทรงนี้ เจาะหูอีกแล้ว นะ บุคลิกภายนอกหลายอย่างที่ พ่อแม่ส่วนใหญ่ ให้ความสำคัญ บางเรื่อง เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้สำคัญ อีกแล้วก็ได้ครับ เราอาจจะค้นพบว่า เอ้ย เฮ้ย ตอนนั้นนะ โอ้โห เรากังวลเรื่องลูกแต่งตัวมากเลย เขาชอบแต่งตัวแนวแบบ ฮิปฮอป ฮิปปี้ ชอบแต่งตัวแบบใส่ชุดเดิมๆ <laughs> มีชุดตัวเก่ง อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็มักจะโฟกัสเรื่องเราพวกเนี้ย หลายคนเครียดกับภาพลักษณ์ที่ลูกวัยรุ่นเลือกนะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายคนก็มานั่งย้อนอดีต ผมพาเขาย้อนอดีตดูนะว่า เออ พอย้อนเวลากลับไปเรื่อง การแต่งตัวของลูกเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปได้เราจะยังโฟกัสเรื่องนี้อยู่ปะ ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับค้นพบว่า เออ เฮ้ย สิ่งภายนอกมันเปลี่ยนไปเองนะครับ เมื่อสภาพข้างในใจของลูกเรามันเปลี่ยน ฟังดีๆนะแม่ ใครชอบประโยคนี้กดสติกเกอร์ สิ่งภายนอกมันเปลี่ยนไปเองนะครับ เมื่อ ข้างใน ของลูกเรามันเปลี่ยน เช่นอะไร รสนิยมเปลี่ยน เห็นไหม ข้างในรสนิยมเปลี่ยน การแต่งตัวก็เปลี่ยน เอ่อ ความมั่นคงในใจ เปลี่ยนแปลงไป คือเป็นคนที่มีความมั่นคงมากขึ้น เนาะ การแต่งตัวข้างนอกก็ จากการที่พยายามใช้ ของ มีราคามากๆของแบบหรูหราเพื่อที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพื่อน มันก็เปลี่ยนไปเองถ้าข้างในของมันคงใช่ไหมดังนั้นไอ้สิ่งที่อยู่ภายนอกอย่างการแต่งกายหลายครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อข้างใน ข้างในใจของเขามันเปลี่ยนแปลงเมื่อข้างในใจของเขามันมั่นคง พฤติกรรมภายนอกมันคือการทดลองตัวตนของวัยรุ่นครับ ถ้าถ้าเรารับได้ในระหว่างทางที่เขากำลังทดลองเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสสูงมากที่เขาก็จะเปลี่ยนสไตล์ หรือเปลี่ยนตัวตนข้างนอกที่เขาทดลอง เพราะมันได้รับการทดลองไปแล้วไงมันได้รับการ ค่อยๆคัดสรรค่อยๆเลือก แล้วอย่างเงี้ยพ่อแม่คนไหนที่ ไม่ไปนั่งโฟกัสกับการแต่งกายของลูกมากจนเกินไปนะ ผมเองก็ค้นพบว่าเรา จะได้ เห็นภาพของตัวตนที่แท้จริงของลูกเร็วขึ้นด้วย เขาจะแปลงร่างเร็วขึ้นผมใช้คำนี้เขาจะแปลงร่างเร็วขึ้น นี่คือข้อสอง นะมีใครเป็นไหมผมอยากดูหน่อย มีใครเคยโฟกัสเรื่องการแต่งกายของลูกบ้างกดสติกเกอร์หัวใจ รัวๆมาหน่อย คนที่ฟังไลฟ์สดเราอยู่ตอนนี้ อ่ามี มีแม่ฝนนะแม่นิ้งจูบิลี่นะ อ่าเคย เนี่ยหลายคนก็จะเคย นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกไว้เลยว่าแม่ฟงนะเคย ไม่เป็นไร บอกเลยว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องปกติวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องที่เราถ้าย้อนกลับมาได้ถ้าเราอ่านใจตัวเองเก่งนะ เราย้อนกลับไปเราจะค้นว่าเฮ้ยโหมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ วันนั้นไม่ต้องโฟกัสยังไงเรื่องราวก็ผ่านไปอยู่ดี นะ ไปข้อสามกัน นะครับ บางบ้านบางบ้านนะครับ ให้ความสำคัญแล้วก็ ไปเคร่งเครียดเคร่งครัดกับการเชื่อฟังลูก คือเราให้คุณค่ากับการที่เด็กวัยรุ่นจะต้องฟังผู้ใหญ่ เป็นเด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ผิดอะไรเด็กก็ต้องฟังผู้ใหญ่จริงๆในบางแง่มุม ฟังแล้วก็เอากลับมา เป็น เครื่องเคียงกับประสบการณ์ของตัวเอง เด็กวัยรุ่น ไม่ ไม่ได้ควรเอาประสบการณ์หรือคำ คำพูดของผู้ใหญ่มาเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว มาเป็นวัตถุดิบหลักอยู่แล้วเขาจะต้องเอามาเป็นเครื่องเคียง เพราะว่าวัตถุดิบหลักเนี้ยเขาจะต้องหาได้จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง การมีเครื่องเคียงการรับฟัง ความเห็น ประสบการณ์ของพ่อแม่ของผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องทำไม่มากก็น้อย ฟังดีๆนะเป็นเรื่องที่ต้องทำไม่มากก็น้อย แต่การหาประสบการณ์ของตัวเองจะทำให้กลายเป็นวัตถุดิบหลักในการใช้ชีวิตต่อไป การมีเครื่องเคียงกับการไม่มีเครื่องเคียงเนี่ยมันทำให้อาหารรสชาติเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะ มีโอกาสได้ลิ้มลองอาหาร หลากหลายอยู่แล้วใช่ไหมครับผมเองเนี่ยค้นพบเลยถ้าภรรยาผมทำอาหารใดที่ แล้วมีเครื่องเคียงนะ โอ้โห มันต่างกันมากการมีเครื่องเคียงมันคือสิ่งที่ชู องค์ประกอบหลัก ให้โดดเด่นขึ้น ทำให้อาหารจานนั้นดูมี มีมูลค่ามีคุณค่ามากขึ้นนะ คือ ไม่รู้อ่ะทุกคนลองลองกินน้ำพริกโดยไม่มีผักเลย มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมกินน้ำพริกโดยที่มีผักต้มผักลวกหรือผักแก้มดีกว่าตอนที่กินน้ำพริกโดยที่ไม่มีผักใครเห็นด้วยกดสติกเกอร์ กดหัวใจรัวๆใช่ไหม คือการกินน้ำพริกโดยไม่มีผักไม่มีเครื่องเคียงถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อย แต่ถ้าการมีผักมันชูคุณค่าบางอย่างขึ้นมาทันทีเลยเนาะชูรสชูอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะหลายท่านก็น่าจะเห็นด้วย นะฮะบางท่านก็อาจจะไม่ได้กินน้ำพริก <laughs> อ่ะมันมัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสหรือกังวลมากเกินไปว่าถ้าวันนี้ลูกเราไม่เชื่อฟังเรา การไม่เชื่อฟังของเขาไม่ได้แปลว่า เขาไม่เคารพเรานะ มันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก เมื่อเวลาผ่านไปพ่อแม่ที่กล้าฟังลูกเถียงอะ พ่อแม่ที่กล้ายอมรับว่าลูกอาจจะไม่ได้ฟังเราทั้งหมด คุณจะค้นพบความ น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะค้นพบความจริงว่าจริงๆลูกฟังคุณทั้งหมด ฟังดีๆนะฟังดูเหมือนย้อนแย้งนะแต่ทุกเคสเป็นแบบนี้แหละ พ่อแม่ที่กล้ายอมรับและอนุญาตให้ลูกไม่ต้องเอาคำสอนคำแนะนำของเราไปเป็นวัตถุดิบหลัก เอาเป็นแค่เครื่องเคียงก็พอแล้วเปิดโอกาสให้ลูกได้ได้เถียงได้ไม่ฟังเราเนี่ย วันหนึ่งเขาจะค้นพบความจริงว่า ลูกฟังคุณ ทุกเรื่องเลย แม้ว่าตอนนั้นเขาจะไม่ไม่ได้ฟังเถียงหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายเขาจดจำคำพูดของคุณตลอดเลย นี่ ผมต้องบอกตรงๆว่านี่อ่ะ นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะ เจอจากหลายๆเคสแล้วมันก็เจออย่างนี้ตลอดเลยนะว่า เมื่อวันหนึ่งถ้าความสัมพันธ์ดีมันผ่านไปอ่ะลูกจำคำสอนของพ่อแม่คนนั้นได้หมดเลย นะลูกจำได้หมดอ่ะขอแค่มีเวลามีครูบาอาจารย์ให้ย้อนอดีตพากลับไปทบทวน บางคำเจ้าตัวยังลืมไปเลยว่าเฮ้ยหนูเคยได้ยินเรื่องนี้แต่ว่าเออใช่หนูลึกๆหนูจำได้ลึกๆหนูใช้ชีวิตบางอย่างที่อิงกับคำสอนนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แน่นอนอันนั้นคืออดีตเอออันนั้นคืออนาคต แต่ถ้าปัจจุบันคุณจะได้อะไร คุณจะได้ลูกที่กล้าคุย ลูกที่กล้าเถียงลูกที่กล้าไว้ใจเรา กล้าเล่าเรื่องราวใหญ่ๆให้เราฟังเพราะว่ากับเรื่องเล็กๆเราก็ยังแบบ ไม่ห้ามเขาว่าจะต้อง เชื่อฟังเราเสมอไปเนาะเออ การเชื่อฟังแบบไม่มีเสียงค้านเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อแม่หลายคน เคร่งครัดจริงๆนะสุดท้ายเขาก็ต้องมานั่งค้นพบว่า มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เนาะ ข้อต่อไปข้อที่ สี่โอ้อันนี้ต้องมีคนเถียงผมอะ <laughs> ผมพบว่าเรื่องที่สี่ที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ ให้ความสำคัญแต่เมื่อเวลามันผ่านไปมันจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว ก็คือความสะอาดความเรียบร้อยอะ โอ้ยมีลูกของใครห้องรกบ้างครับลูกใครห้องรกส่งสติกเกอร์ร้องไห้หน่อยข้างล่าง แล้วลูกใครห้องรก แม่เปิ้ลแม่บ้าแม่วันแม่หนิงแม่ฝนลูกของใครห้องรกครับแม่อ่าแม่พี่พอพ่อพอ แม่ไก่ อ่า ลูกใครห้องรก มารวมกองกันตรงนี้ เก็บห้อง นะทำความสะอาดกินข้าวให้เรียบร้อยเออทำอะไรไม่เป็นระบบระเบียบเลย หลายอย่างเราโฟกัสเรื่องระบบระเบียบหมายถึงความเรียบร้อยความสะอาดเนาะ เนื้อตัวร่างกายแปรงฟันไม่สะอาดเลยโอ้โหคือผมผมตกใจมากตรงที่ เอ่อในกลุ่ม ในกลุ่ม ขอคำปรึกษาฟรีในกลุ่ม Facebook อะ ในอดีต เมื่อไม่นานมานี้มีคนถามว่า ลูก อายุสิบสามแล้ว แต่แปรงฟันไม่สะอาดเลย พยายาม ชวนเขาไปแปรงใหม่อีกรอบไป ก็ยังไม่นี่สักทีนะคือแบบเราอาจจะให้ความสำคัญตรงนี้จนเราลืมไปว่าเฮ้ยบางทีอะ เรื่องพวกนี้บางครั้ง เราค้นพบว่าในวันที่ลูกโตขึ้นเขาจะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วกว่าที่เราคิดครับ ในวันที่ลูกโตขึ้นกว่านี้ในวันที่เขาเจอประสบการณ์ชีวิตมากกว่านี้เขาจะเปลี่ยนแปลง ความสะอาดความเรียบร้อยของเขาได้ เร็วมากกว่าที่เราคิดแค่เราก็ต้อง ทำให้เขารู้สึกว่า นี่คือชีวิตของเขา ไม่ใช่สนามฝึกของเรา ตรงนี้สำคัญนะการทำให้ลูกรู้สึกว่านี่คือชีวิตของลูก ไม่ใช่สนามฝึกของแม่ ไม่ได้สนามฝึกเลี้ยงลูกไม่ใช่สนามฝึก สร้างวินัยไม่ใช่สนามฝึกของไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่เวิร์กช็อปของตัวเราเองอ่ะ มันตรงกับคำหนึ่งที่ผมมักจะพูดเสมอว่าคือทำให้ลูกรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง และถ้าทำได้ เขาจะรู้สึกว่ามีคุณค่าไอ้ความรู้สึกว่ามีคุณค่ามันคือ self-esteem ถูกไหม การเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยแหละการเห็นคุณค่าในตัวเองสุดท้ายจะมาแคร์ตัวเอง มาแคร์เรื่องความสะอาด เรื่องเนื้อตัวร่างกายเรื่องความเป็นระเบียบของตัวเอง เนี่ยมันจะมาแคร์ตรงนี้เพื่อให้ตัวเองอยู่อยู่ได้ดีมากขึ้น มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะติดนิสัยเออหลายคนเข้าใจคำนี้จริงๆว่า หลายคนเข้าใจคำนี้แบบผิดๆว่าบางอย่างที่ลูกเป็นในวันนี้ มันจะก่อให้เกิด นิสัยที่ไม่ดีในอนาคตเออคือเรา เราคิดว่า ถ้าเราไม่ทำอะไร มันจะกลายเป็นตัวตนที่ไม่ดีของเขาในอนาคตเนาะ ก็ไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นความห่วงใยของเราอยู่แล้วแต่ความจริงก็คือ บางเรื่องอ่ะมันต้องเปลี่ยนจากข้างใน มัน ลูกผู้ชายบางคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นแล้วยังไม่ ยังไม่อะไรอ่ะยังไม่ แต่งตัวยังไม่รักสวยรักหล่อ รักงามยังไม่ดูแลตัวเองยังเลือกใส่เสื้อผ้าเก่าๆหรืออะไรเลยเนี่ยผมเจอหลายคน ถามว่าสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนคืออะไร คนส่วนใหญ่ชอบไปเปลี่ยนที่พฤติกรรมภายนอกแต่จริงๆมันต้องไปเปลี่ยน self-esteem จากข้างใน มันไปเปลี่ยนการเห็นคุณค่าในตัวเองจากข้างในซึ่ง มันเป็นสิ่งที่บางครั้งอะถ้าเราทำด้วยตัวเองไม่ได้ ก็ต้องให้ คนอื่นให้ผู้รู้ให้ผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรหรือหาความรู้ในโลก เพื่อมาช่วยเราในเรื่องนี้ นะครับ ข้อสุดท้ายข้อห้านะผม พยายามโฟกัสมาที่ห้าข้อก่อนเพราะว่าถ้าเยอะเดี๋ยวมัน เยอะเกินอ่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลย ข้อนี้สำคัญมากวันนี้ข้อที่สำคัญกลับกลายเป็นข้อสุดท้ายอ่ะ ปกติข้อที่สำคัญที่สุดจะเป็นข้อที่หนึ่ง หลายคนโฟกัสกับการเปรียบเทียบลูก อืม แต่เมื่อเวลาผ่านไปปุ๊บ เขาก็นั่งค้นพบว่า เฮ้ย การพยายามอยากให้ลูกได้ดี เหมือนคนอื่นๆไม่ได้จำเป็นแล้วก็สำคัญขนาดนั้น เพื่อนหนูทำกิจกรรมได้ดีมากเลยโอ้ยหลานป้าข้างบ้านนี่สอบได้ที่นี่ เนาะหลานอุ้ยเด็กคนนี้ก็น่ารักเนาะกตัญญู คือบางทีการที่เราเปรียบเทียบ หรือเปรียบเทียบตัวเรากับตัวลูกก็ได้นะ สมัยแม่นะโอ้โห ต้องขยัน ใช้เงินนี่ต้องประหยัด ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวสลึงหนึ่ง อะไรแบบ แล้วหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองเปรียบเทียบแม้ว่าจะไม่ได้พูดออกไป ให้ลูกฟังนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปพ่อแม่ที่เคยรู้สึกแบบนี้กับลูกอะเพราะมักย้อนกลับมาเสียใจอันนี้ผมอยากพูดมากเพราะว่า มีหลายเคสและช่วงหลังที่พอผมพาเขาสะกดจิตย้อนอดีตหรือพาเขา กลับไปสู่ตอนที่เลี้ยงลูก แรกๆนะเขาค้นพบว่าเฮ้ย เขาอะคือคนที่ทำให้ลูกอะไม่มั่นใจในตัวเอง เขาคือคนที่ทำให้ลูกไม่มั่นใจในตัวเอง โดยที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อนแล้ว เขามารู้ตัวเอาตอนที่ ที่เราย้อนอดีตกัน พอย้อนอดีตกลับไปเขาค้นพบเลยว่าอ๋อเข้าใจแล้วทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้ในปัจจุบัน ทำไมลูกถึงแบบ ดูไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจหรือมั่นใจก็มั่นใจในเรื่องที่ผิดๆไม่ใช่เรื่องที่ควรจะมั่นใจ เขารู้สึกเลยว่ามันเป็น ราคาที่แพงมาก ที่เขาต้องจ่ายไปจากการที่เขาไม่รู้ว่า ไม่รู้ตัวว่ามันเขาเปรียบเทียบ เวลาที่เราเปรียบเทียบนะ เราเปรียบในใจต่อให้ไม่พูดออกไป มันก็เรียกว่าการเปรียบเทียบอยู่ดี มันเป็นกิเลสตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่ามานะคือเปรียบเขาเปรียบเราเปรียบเขากับคนอื่น ทุกคนมีหมดอะเอาตรงๆปะจริงๆทุกคนมีหมดผมก็มีมีเยอะเลย นะทุกคนมีหมดครับ มันจะมีบางช่วงที่จิตใจเราอ่อนล้าถ้าบางคนบอกว่าไม่เคยเปรียบเทียบไม่เคยเปรียบเทียบลูกเลย ไม่จริง เพียงแค่คุณ ดูการเปรียบเทียบนั้นไม่ทันครับ ทุกคนมีหมดเลยถ้าใครไม่เปรียบเทียบลูกนี่แปลว่าคุณบรรลุธรรมชั้นสูงแล้วนะ เปรียบเทียบหมดนะครับเนี่ยในในที่เนี้ย ไม่ได้มีใครบรรลุอรหันต์หรอกครับ เราก็ยังเป็นคนธรรมดาผมก็ยังเป็นคนธรรมดาเห็นปะ เราแค่ยอมรับแล้วก็พยายามรู้ทันดูจิตดูใจตัวเองให้เห็นว่าเออเรามี ความไม่น่ารักอะไรบ้างเราหาความไม่น่ารักของเราให้เจอเราหมายถึงว่าไม่ได้หาไม่ได้ไปขวนขวายหานะเราต้องหาความดีงามของเรา แต่ทุกครั้งที่ความไม่น่ารักโผล่เรารู้ให้ทันเรามองให้เห็น คนส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นไง พอรู้ไม่ทันมองไม่เห็นปุ๊บ เราจะเผลอทำสิ่งที่ไม่น่ารักในนามของความดี จริงๆมีอีกหลายเรื่องนะครับที่สำคัญดูสำคัญมากในวันนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะแค่เป็นเงา มันเป็นเงาของความคาดหวังเงาของความกลัวครับ เป็นเงาที่บดบัง สิ่งสำคัญบางอย่างพ่อแม่ที่รู้ทันจึงหยิบเรื่องที่สำคัญจริงๆหนึ่งหรือสองเรื่องพอ คำถามก็คือ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ หลังจากจบไลฟ์เนี่ย คุณอยากหยิบเรื่องอะไร ที่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วเรื่องอื่นช่างมันเพราะเดี๋ยวอนาคตมันจะดีขึ้น เรื่องที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณคืออะไร อะไร เดี๋ยวจบไลฟ์เนี้ยเขียนลงมาในกลุ่ม โอเคไหมเอาแค่หนึ่งเรื่องพอจะเอาหนึ่งหรือสองเรื่องก็ได้ ลองนั่ง เงียบๆจบไลฟ์ได้นั่งแล้วก็หามา เนาะ แต่สำหรับผมอ่ะในฟังในมุมผมบ้างเพราะหลายคนอาจจะต้องเถียงในใจแล้วว่าไอ้โค้ชไอ้ห้าเรื่องที่พูดมาเนี่ยแทบจะเป็น เรื่องสำคัญของวัยรุ่นหมดเลยนะแต่เองบอกว่า มันผ่านเวลาไปปุ๊บมันจะไม่สำคัญจริงๆ มันจะดูเหมือนสำคัญแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญจริงๆและไอ้เรื่องสำคัญจริงๆของเองคืออะไร หลายคนอาจจะ เริ่มแบบรู้สึกอยากหา ผมก็ต้องบอกเลยว่าอ๋อ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับผมผมค้นพบว่าความสัมพันธ์ล้ำค่าและสำคัญที่สุด อันดับสองถ้าอยากหาข้อสองก็ได้ ผมรู้สึกว่าสุขภาพจิต mental health ของลูกอะสำคัญ ดังนั้น บ้านผมโฟกัสสองเรื่องนี้ และผมก็เชื้อเชิญชวนชวนให้หลายๆคนโฟกัสสองเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์อันดับหนึ่ง ในบรรดาสิ่งสำคัญบนโลกใบนี้ความสัมพันธ์สำคัญที่สุด สำหรับผมนะก็ใช้วิจารณญาณกัน เชื้อเชิญนะเชื้อเชิญให้ กลับมาทบทวนดูว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับ ลูกของเราจริงๆอะไรที่เราควรเคร่งเครียดเคร่งครัดควรให้ความสำคัญควรโฟกัส ควรเป็น core value จริงๆหยิบเรื่องนั้นสักหนึ่งหรือสองเรื่องหนึ่งเรื่องก็ได้ เนาะ สำหรับคนที่ทบทวนตัวเองเจอก็อาจจะค้นพบว่าเฮ้ยพอ พอเราหยิบเรื่องนี้จริงๆปุ๊บเออที่ผ่านมาของการใช้ชีวิตเราใช้ชีวิตบนพื้นฐานของ ของความ สำคัญตัวนี้จริงๆนะ โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ เนาะ นี่ก็เชื้อเชิญให้ทุกคนใครจะทำการบ้านกดสติกเกอร์หนะครับ ใครจะไปพิมพ์บอกในกลุ่มกดสติกเกอร์หัวใจรัวๆนะครับว่าลองค้นหาดูลองเลือก ผมใช้คำว่าลองเลือกนะครับ คำว่าเลือกกับค้นหาจะต่างกันตรงที่ ค้นหาคือมันไม่เคยมีอยู่ แต่เลือก มันมีอยู่ในใจมันมีให้เราเลือกเรามีสิทธิ์ในการที่จะตั้งมันเองขึ้นมาใหม่ก็ได้นะการเลือกเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะตั้งมันขึ้นมาใหม่เลยว่าเออต่อไปนี้นะอะไรก็จะเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราให้คุณค่าเราให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด เนาะแล้วก็ยังไงก็ไปพิมพ์บอกในกลุ่มกันได้นะครับกลุ่มนี้ก็จะเปิดจนถึงพรุ่งนี้เหมือนเดิม เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนวันนี้ตั้งใจมากว่าจะไม่เกินสามสิบนาทีนะนี่ด้วยความตั้งใจสุดๆเลย นะครับ บวกกับวันนี้เอ่อ ไม่ได้คุยนานไม่ได้คุยก็เรียกว่าอะไรคุยไม่ได้นานเพราะว่าเพิ่งป่วย ด้วยนะครับแต่ก็ สัญญากับทุกคนแล้วว่าจะมาก็เลย โอเคมา live talk กัน ก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังค่ำคืนนี้ มีความสุขมากๆนะครับคุณแม่คุณพ่อสวัสดีครับ